ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอน้อมนำเสนอเรื่องราวดีๆ วันนี้ขอเสนอในหัวข้อ หนี้สินท่วมหัวเอาตัวแทบไม่รอด เงินทองไม่พอใช้ ทำอะไรก็ไม่เจริญ ให้แลกเหรียญกำในมือ นั่งอธิษฐานหน้าโบสถ์ ทุกข์เพราะเป็นหนี้ แก้ไขด้วยวิธีนี้ เรื่องดีๆลองทำดูนะครับ ท่านผู้ฟังครับ ชีวิตที่มีความสุข ครอบครัวที่เพียบพร้อม นี่คือความปรารถนาของใครๆที่อยากจะเจอ แต่นี่มันคงเป็นเพียงความฝันของใครบางคน ที่น้อยครั้งจะได้เจอ เพราะเมื่อย้อนทบทวนดู ชีวิตความเป็นอยู่จากปีก่อนๆที่ผ่านมาของตนเอง และหลายท่านต้องล้มลุกคลุกคลาน แทบจะเอาชีวิตไม่รอดในแต่ละวัน ในทางกลับกัน หากชีวิตของคนเรา เวลาที่มีความสุข ได้โชคลาภ ได้อะไรอะไรที่ต้องการ เชื่อว่านั่นแหละ เป็นผลมาจากผลบุญที่ทำมานั้นได้ส่งผล แต่เวลาพบกับความทุกข์ พบกับอุปสรรคต่างๆ ทำอะไรก็ไม่ขึ้น หยิบจับอะไรเป็นเสียหาย ไร้คนช่วยเหลือ มองไปทางไหนก็มืดมน รวมถึงการเป็นหนี้โดยไม่จำเป็น และปัญหาความเดือดร้อนจากการเป็นหนี้ รู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมด จะได้เงินก็มีคนมาตัดหน้า ทำอะไรก็มีคนมาขวาง สิ่งเหล่านี้แหละ เพราะมันอาจจะเป็นกรรมที่เราเคยโกหก หรือเอารัดเอาเปรียบใครมา เป็นวิบากกรรม หรือหาเงินมาได้ ก็มีเรื่องต้องจ่ายไป ชีวิตมีแต่อุปสรรค ทำอะไรก็ติดขัดไม่ราบรื่น มีแต่อุปสรรคต่างๆ แต่ก็คงย่อมมีทางแก้ไขเสมอ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับเรื่องของการแก้กรรมนี้ ครูบาอาจารย์ท่านก็เคยได้กล่าวไว้ และใครๆก็เป็นที่เข้าใจกันดี ว่ากรรมใดๆที่ก่อไว้นั้น เราเป็นคนก่อ จะหาวิธีการใดมาชดใช้ หรือทดแทนกรรมนั้น เพื่อให้จบสิ้นไปย่อมไม่ได้ แต่ก็มีเป็นเพียงเพื่อสร้างกรรมดี เข้ามาเสริมเพิ่มแรงบุญ ครับ หลายคนอาจจะเจอปัญหาการเงินในชีวิต ที่จะทำยังไงนั้น เงินก็มักจะไม่พอใช้อยู่ดี มีความลำบากเรื่องการเงิน มีความตกทุกข์ได้ยาก การเงินย่ำแย่ เรื่องนี้นะครับ ครูบาอาจารย์ท่านได้สอนวิธีแก้กรรม เป็นการแก้กรรมหนี้สินล้นพ้นตัว แต่ก่อนอื่นนั้น เราก็ควรที่จะระลึกไว้เสมอเลย ว่าการที่เรานั้นจะทำความดีและเว้นความชั่วนั้น เราจะไม่กลับไปทำสิ่งนั้นอีก เราจะไม่กลับไปทำสิ่งที่ผิดพลาดอีกแล้ว และถ้าหากใครนั้น เป็นหนี้ที่หนักถึงหลักแสนหลักล้าน ท่านก็บอกให้เรานั้นแลกเหรียญ1 บาท 5 บาท และ 10 บาท มาตั้งจิตอธิษฐานที่หน้าโบสถ์ และก็ต้องย้ำเลยนะครับ ว่าเราจะต้องทำบ่อยๆ เมื่อทำแล้วชีวิตจะดีขึ้นเรื่อยๆ มาถึงขั้นตอนของการตั้งจิตอธิษฐานที่หน้าโบสถ์กันนะครับ ให้เราอธิษฐานว่า หากลูกมีกรรมเคยโกง และยักยอกทรัพย์ของผู้ใดก็แล้วแต่ ที่ระลึกได้ก็ดี ระลึกไม่ได้ก็ดี หรือการประกอบอาชีพ อาชีพอะไรก็ว่าไปนะครับ จะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ดี ขอให้ ตรงนี้ให้เอ่ยชื่อพระประธานนะครับ แล้วก็ขอให้หลวงพ่อในวัด และพระแม่ธรณี จงมาเป็นทิพยาน ว่าลูกมาขออโหสิกรรม จากนั้นนะครับ ให้นำเหรียญนั้นหรือปัจจัย ใส่ตู้หรือบาตรพระจนหมด เพราะเชื่อว่าเหรียญคือสื่อแทนเราเพื่ออโหสิกรรม การอธิษฐานเก็บทรัพย์ให้อยู่ ให้ไปอธิษฐานจิตในโบสถ์ โดยให้เรานั้นตั้งจิตอธิษฐานดังนี้ ขออานิสงส์การทำบุญในครั้งนี้ จับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ขอให้มีเงินเหลือกินเหลือใช้ เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นได้ และมีโอกาสสร้างบุญกุศลต่อไป ตั้งแต่วันนี้ จนกว่าจะเข้าพระนิพพาน ครับ นี่ก็เป็นการแก้กรรมที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำมา หากใครที่มีปัญหาการเงินย่ำแย่ ก็ลองทำดูตามคำแนะนำนะครับ ท่านผู้ฟังครับ เชื่อเรื่องกรรมไหมครับ กรรมที่ทำให้เกิดระหว่างผู้กระทำและผู้ถูกกระทำ บางคนกรรมก็อาจจะมาในรูปแบบของการเจ็บป่วย ทุกข์ใจ ฐานะยากจน คนรอบข้างสร้างแต่ความทุกข์ให้ ทำอะไรก็ติดขัดไปหมด หากไม่ขอขมากรรม ก็จะยึดติด และเชื่อมโยงกันไปไม่จบไม่สิ้นครับ ในฐานะมนุษย์โลกคนหนึ่ง ที่ไม่มีทางรู้หรอก ว่าเรานั้นมีกรรมใดติดตัวมา กรรมใดที่ทำให้เราทุกข์ แต่การขอขมานั้นจะเป็นตัวช่วย เพื่อไม่ให้ผูกติดกับเจ้ากรรมนายเวร หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็น ไปทุกชาติภพ พระท่านก็เคยสอนว่า ต่อให้เราจำไม่ได้ก็ตาม การขอขมากรรม ก็น่าจะเป็นการกระทำที่สมควรอย่างยิ่ง ว่ากันว่า ก่อนหลับนอน เราควรตั้งจิตอธิษฐาน สวดขออโหสิกรรมด้วย โดยกล่าวดังนี้ กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมัง สันจิจะกัมมัง อสันจิจะกัมมัง ขมันตุเม อโหสิกัมมัง ภวัตตุเม กรรมใดๆ ไม่ว่าจะเป็นกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ที่ข้าพเจ้าได้ทำล่วงเกินแก่ผู้ใด ทั้งโดยตั้งใจก็ดี ไม่ได้ตั้งใจก็ดี ในภพชาติใดก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงโปรดยกโทษให้เป็นอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า อย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลย แม้แต่กรรมใดที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทั้งสิ้น ยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทาน ขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้น กลับมีเมตตาจิต คิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้า เพื่อจะได้ไม่มีเวรต่อกันตลอดไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้ข้าพเจ้า พร้อมทั้งครอบครัว ตลอดจนวงศาคณาญาติ ผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า พ้นจากความทุกข์ยากลำบาก เข็ญใจ ความทุกข์อย่าได้ใกล้ ความเจ็บไข้อย่าได้มี ขอให้มีความสุขสวัสดี มีชัย เสนียดจันไร และอุปัทวันตรายทั้งหลาย จงเสื่อมสิ้นหายไป นึกคิดปรารถนาสิ่งใด ที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ เทอญ ท่านผู้ฟังครับ คำว่าหนี้ ชื่อนี้สำหรับบางคนนั้นเป็นคำแสลงหู เพียงแค่ได้ยินถึงกับขนลุกซู่ ด้วยความเข็ดขยาด บางคนสร้างหนี้ ด้วยความอยากมีอยากได้ บางคนต้องเป็นหนี้เพราะความจำเป็น บางคนเป็นหนี้เพราะความรู้เท่าไม่ถึงการ และมีสารพัดปัญหา เป็นหนี้ก็ไม่ยากแล้วครับ หาเงินมาใช้หนี้ยิ่งลำบากมากกว่า และหลายคนหยุดวงจรหนี้ของตัวเองไม่ได้ จนมันทับ ทับ และทับ จนบานปลายในท้ายที่สุด และอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญของการเป็นหนี้ ก็มีเรื่องความประมาทเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย วันนี้จะขอนำเรื่องราวของชายผู้หนึ่ง ที่ได้ลงไว้ในเว็บไซต์หนึ่ง จะนำมาเล่าเพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน โดยมีน้องคนหนึ่งได้กล่าวถึง ชายผู้หนึ่งเป็นช่างประจำโรงงานอุตสาหกรรมแห่งหนึ่ง ไต่เต้าตามสายงานได้ดี มีโอทีให้ทำ เงินทองมีใช้ไม่ขาดมือ ชีวิตก็ราบรื่นเสมอมา แต่ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ทำงานนี้ ไม่ได้เก็บหอมรอมริบมากเท่าที่ควร หาไปใช้ไป ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่นัก แต่แล้วทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อปีพ.ศ. 2551 ถึง 2552 จากวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ โรงงานที่แกทำมาหลายปีต้องปิดลง แกตกงานตอน 40 กว่าๆชายวัย 40 กว่าๆที่เป็นเสาหลักของครอบครัว ที่มีหน้าที่ดูแลลูกๆ4 คน แกหางานอยู่หลายที่ เปลี่ยนงานมาหลายครั้ง จนเรื่องราวมาถึงจุดขีดสุด เมื่อภรรยาของเขาประสบอุบัติเหตุจนทำงานไม่ได้ ต้องหยุดงานหลายเดือนเพื่อรักษาตัว และเนื่องจากเธอเป็นพนักงานชั่วคราวด้วย ทำให้ไม่ได้รับเงินจากช่วงเวลานั้นแต่อย่างใด เรื่องราวบีบบังคับให้พี่ท่านนี้ หันเข้ามาหาหนี้นอกระบบ พี่เขากู้ทั้งแบบไม่มีหลักทรัพย์ค้ำ ที่เสนอดอกสุดโหด และกู้ทั้งแบบที่มีโฉนดค้ำประกัน เป็นที่ดินมรดกแปลงเดียวที่มีอยู่ ไปค้ำเงินกู้ ดอกก็ถูกลงมาอีกนิด หลายเดือนผ่านไป รายได้เท่าเดิมแต่รายจ่ายมากขึ้น จากดอกเบี้ยเงินกู้และหลายวัน ที่ไม่มีข้าวสารแม้จะกรอกหม้อ บ้านเช่าก็ค้างจ่ายรายเดือน และกำลังจะโดนไล่ออกจากบ้านที่เขาอยู่ รถที่ใช้ทำมาหากินก็จะถูกยึด โดยหนังสือทวงค่าเทอมของลูก พร้อมคำเตือนว่าจะไม่ให้เข้าสอบ และที่ดินมรดกกำลังจะถูกยึด ด้วยการที่เริ่มกู้จากเงินต้นเพียงไม่กี่หมื่นบาท เมื่อปลายปีที่ผ่านมา แกเข้ามาปรึกษาผม เล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้ผมฟัง พร้อมกับเสนอขายที่ดินแปลงนั้นให้กับผม เพื่อนำเงินไปตัดเจ้าหนี้นอกระบบนั้น พี่เขาบอกขายที่มรดกเพียงชิ้นเดียว ที่บุพการีเหลือไว้ให้ ด้วยน้ำตาที่ไหลนองเต็มหน้า ชายวัย40 กว่าท่านนี้ ร่วมงานกับผมมาหลายปี เขาคนนี้เป็นคนขยันขันแข็ง หนักเอาเบาสู้ ทำงานไม่มีปริปากบ่น แต่วันนี้กำแพงเหล่านั้นพังทลายลง และอ่อนแอถึงขีดสุด ณ วันนั้นผมจำได้ ว่าผมไม่มีคำตอบใดๆให้กับพี่ท่านนี้ สมองผมก็อื้ออึงเช่นกัน ภาวะกลืนไม่เข้าคลายไม่ออก บอกไม่ถูก ว่าผมจะทำเช่นไรกับสถานการณ์เช่นนี้ ผมขอเวลาพี่เขาเพื่อไตร่ตรองสักหลายวัน ท่านผู้ฟังครับ นี่แหละชีวิตคนเรา ฟังแล้วมันก็อดจะคิดไม่ได้เลยนะครับ ว่าบางครั้งภาวะการเป็นหนี้สินนั้น ใช่ว่าหากเรานั้นเป็นคนที่มีความขยันหมั่นเพียร ทุ่มเทในการทำงานสุดกำลัง ทั้งประหยัดอดออมเป็นที่สุดแล้ว บางครั้งก็ไม่ได้การันตีเสมอไป ว่าเรานั้นยังไงก็ไม่ตกอับ ปัญหาหนี้สินต่างๆ ยังไงก็ไม่เกิดขึ้นกับเราและครอบครัวแน่นอน แต่ในทางกลับกัน เหตุการณ์เช่นนี้ ก็เกิดกับหลายๆคนมาบ้างแล้ว เช่นอยู่ดีๆ ก็ล้มป่วย โดนโกงธุรกิจ บ้างก็เกิดอุบัติเหตุ ทำให้ชีวิตต้องเปลี่ยนไป ตกงาน หาเงินไม่พอใช้ ต้องหันหน้าไปกู้หนี้ยืมสินจนได้ นี่แหละครับ เราต้องเข้าใจตรงกัน ว่านี่แหละ คือกรรม กรรมทั้งสิ้น กรรมที่มีติดตัวมาแต่ชาติปางก่อนได้ส่งผล ดังนั้น จึงเป็นเหตุผลสำคัญที่บางอย่าง เราอาจจะมองไม่เห็น แต่ครูบาอาจารย์ท่านเคยทำ เคยสอนมา อย่างน้อยๆทำไปก็ไม่เสียหาย กับเคล็ดลับดีๆ แลกเหรียญอธิษฐานหน้าโบสถ์เพื่อแก้กรรมเรื่องหนี้สิน ลองหาโอกาสดีๆ ลองทำดู ทำบ่อยๆ แล้วสักวัน ชีวิตท่านจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอน
อินาทานังทุกขังโลเก การกู้หนี้เป็นทุกข์ในโลก ช่องคิดดีทำดี Channel ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ